ย้ำอีกทีนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญชมพูแลกนักเตะEpic เหล่านี้นะครับ ก็คือง่ายๆครับ เราต้องเปิดแพ็คนี้ให้ครบ 21 ครั้งนะ รอบก่อนคลิปก่อนพูดผิดไปนะว่าต้องทำภารกิจให้ครบ 21 ก็คือเราต้องเปิดแพ็คนี้ให้ครบ 21 ครั้งนะครับผมเพื่อที่จะได้ไปแลกนักเตะแพ็คนี้ แต่ว่าแพ็คเนี้ยทั้งหมดเราจะได้เปิดทั้งหมดอ่ะ 27 ครั้งนะครับ รวมพวก login ต่างๆนะครับผมแล้วก็พวกกิจกรรมอีเวนต์เล่นแต่ละสัปดาห์ แล้วพี่ผมจะไปหาวิธีการเปิดยังไงให้ครบทั้งหมด 21 ครั้งหรือ 27 ครั้งทั้งหมดก็คือ สัปดาห์หนึ่งนะครับ มันจะได้เปิดประมาณ 5-6 ใบเท่านั้นนะครับ เรากิจกรรมมันจะอยู่ยาวๆไปเลยนะ ถึงประมาณปีหน้าครับ คือกลางเดือนหน้าเลยนะ ก็คือทุกๆ วันพฤหัสมันจะแบบ reset ให้เราไปเล่นนะครับ ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มมาให้เราไปเล่นแบบ ทั้งหมดอะถึงเดือนปีหน้ากลางเดือนอะเล่นทั้งหมดประมาณ 80 แมตช์อะเพื่อนๆ รวมทั้งหมด 80 แมตช์เราถึงจะได้เปิดครบทั้งหมดประมาณ 27 ใบนะครับผมนะ โอ้โหก็นานหน่อยนะครับ เมื่อเราเปิดครบ 21 ใบอ่ะ เราจะสามารถแลกนักเตะตัวนี้ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำว่าเปิดให้ครบก่อนเผลอๆเราออกตัวซ้ำแบบเราไปแลกมาปั๊บมันมาเปิดต่อมันจะได้ตัวซ้ำนะ แนะนำว่าเปิดให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยไปแลกทีหลัง ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าตัวไหนน่าแลกที่สุดติดตามไว้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกให้สำหรับคลิปตัดเกรดนักเตะที่น่าแลกนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับการหาเหรียญชมพูแลกนักเตะ 5 ดาวนะจ๊ะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ